แอร์ไลน์เที่ยวบินที่
ขนมของกินมากมาย
พร้อมแล้ว
เยอะมาก
ทางไปปูตงขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก 10โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก 10ขอบคุณค่ะ
สินค้า ภายในสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งมีของเยอะมากมากเลยนะคะ ให้กับทุกท่าน ที่มาแบบ อยากซื้อกลับไปที่บ้านไปต่างประเทศช็อกโกแลตผลไม้ประเทศไทยเรานะคะ โอ้เยอะแยะไปหมด เยอะมาก หรูมากค่ะ ฮาลูฮาลาค่ะ หรูมากๆ นี่นะคะของ cosmetic ทั้งหลายนะคะ มีทุกยี่ห้อทุกแบรนด์เนมเลยนะคะ สุดยอดจริงๆ สรุปปุ๊บยังไงคุณนาย ซื้ออะไรคะ โม เลแบนโอเค ให้เลย
มาที่บุรกูลนะครับ ซึ่ง บุรกูลเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติบุรกูลนี่เป็นชื่อเกาหลีเนาะ
บุรกุลเป็นชื่อเกาหลีแต่ถ้ำปูคำเป็นชื่อลาว
อ๋อถ้ำปูคำเป็น
ที่ชาวบ้านเรียกชื่อ
ชาวบ้าน
ป่ะ อันนี้เราจะไปดูแม่น้ำสี
เราจะไปดูแม่น้ำ
สีฟ้า
สีฟ้า
แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ บางทีจะมันไม่เห็น
อาจจะไม่เห็นใช่ไหม แม่น้ำสีฟ้านะคะ ไม่รู้วันนี้เราจะโชคดี เห็นแม่น้ำสีฟ้าหรือเปล่า นะคะ
เรียกว่าในถ้ำเนี่ยมันจะมีปูเป็นสีทองครับ นอกจากคนจะโชคดี
อุ้ยยังไงยังไง
แต่วันนี้เรามาเห็นจริงๆครับ
เห็นจริงๆปูสีทอง
นี่ครับ ลากมาเร็ว
เดี๋ยวผมจะนับหาปูดู
อันนี้นะคะเป็นปูสีทองจริงๆ วังเวียงนะคะ อ้าว
เห็นจริงๆครับ
เห็นจริงๆค่ะ
ปูคำเห็น
ปูคำค่ะ ปูคำค่ะ
เจอแล้วปูค
อ๋อ
ไปลอง
โอ้โห
ลองเลยลองเลย เนี่ยคือดวงใจ
โอ้โห นี่เรามาอยู่ที่ประเทศลาวกันนะคะ
เป็นไง เปิดเพลงรอรับเลยนะเนี่ย
ให้วันนี้ก่อน
วังเวียงอ่ะที่ประเทศลาว
ตอนนั้นใครเพื่อนท่าเนี่ย
เนี่ยพี่น้องสปปลาวเลยนะเนี่ยเขา กรี๊ดเลยนะคะพอคนนิยมเดินมาก็เปิดเพลงเลย
เพลงนี้มาดังที่ประเทศลาวนะคะ
แม่นบอก
มาดังจริงๆค่ะ นี่นะคะ พอเรามาที่ วังเวียงแล้วมาถ่ายกันที่ปูคำนะคะ ก็จะเจอแฟนคลับ เปิดเพลงคุณ Yingyong เรื่องนี้เรื่องจริงเลยนะคะ
โอเคครับ มาแล้ว มาโอ้ย FC ตัวหน่อยแท้
ดังมาก
อ่า
ใช่ใช่สามใต้เนี่ย
ได้แล้วบอก
ขอใต้สามใต้เนี่ย
มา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  เอา
ยง เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยกลัวความสูงนะคะ หลังจากขึ้นตึกมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นความเคยชิน เยอะมาก ตึกเยอะมากนะคะ กลัวไหมเนี่ย พ่อ
แล้วเราจะลงไงเนี่ย จะลงยังไงอ่ะ
ลงมา ตอนจะลง ไม่กลัวแล้วขึ้นได้ ลงแล้วอาจจะเสียว
มันซนเด็กมันซน เด็กมันซน
มาแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะจ่ายตัวให้
มาถึงสะพานสิที่ตรงไหนครับ
เอาต้องจ่ายตั๋วเหรอ
เท่าไหร่ครับ
20,000
20,000 กีบนะครับขึ้น
40 บาทครับ
คือ
สะพานข้ามไปฝั่งโน้นใช่ไหมเข้าถ้ำใช่ไหมจ๊ะ
โอเค
รวมถ้ำด้วยนะครับ มา
โอเค
ตามมา เฮ้ย คนจันทบุรี มาอีกแล้วเหรอฮะ ครับผม นี่ครับ
โอ๊ย กระเทือน
อ้าวคุณรักมาคุณรักเร็ว คุณรักรุ่งโรจน์
มาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ย
เนี่ย
ไม่เห็น
วันที่1วันเกิดคุณนะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมครับขอบคุณครับ
เออ
เลือกเลย
มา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 
พาชมเที่ยว
ครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
พยุงกันไว้เดี๋ยวมัวแต่ถ่าย เดี๋ยวล้ม
<laughs>
วันนี้วันที่1นะครับ จะเป็นวันเกิดนักร้องในสังกัดเราต้องพามาเลี้ยง
ใช่ครับ
พามาเที่ยว ฉลองเพลงชุดใหม่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับบอส
ฝากแฟนๆไปด้วยนะครับ
เพลงใหม่ชื่อเพลง
เพลง cover
แห่ขันหมาก
แห่ขันมาฟังเสียงไชโยฮิว
บรรยากาศที่วังเวียงนะคะ เช้านี้ ให้ดูนะคะ สวยมาก ที่วังเวียงเนี่ยนะคะเขาจะมาเล่น เขาเรียกว่าเขาจะมาเล่นบอลลูนกันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแต่เช้าเลยนะคะ ให้ดูให้ดูให้ดู เขาจะเล่นแล้วก็จะขึ้น ไว้ให้เรามีโอกาส โอ้ สวยมากเห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะเล่นกัน สวยมากค่ะ
มาแล้วนะครับ ถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงที่วังเวียงนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเราจะเดินทางไปที่หลวงพระบางครับ ก็ใช้เวลา1 ชั่วโมงครับ พรุ่งนี้ไปทำบุญที่นั่นฮะตักบาตรพระเป็นร้อยรูปนะครับ
ครับ
ว้ายมาด้วยเหรอ
ค่ะ
เออนึกว่าปล่อยให้เขามา อ่ะ
นี่แหละครับสถานีรถไฟวังเวียงครับ ที่จะเดินทางไปหลวงพระบางในวันนี้ครับตรงนี้เลยนะครับ สวยงาม
อากาศดีมากครับ
เจอแฟนคลับอีกแล้วค่ะ
ว่าแมนครับ ผมคนลาวครับ ว่าแมนบอกครับ ผมคนลาวครับ คือจื้อได้ครับ โอ้ FC บอก
เจอ FC ค่ะ
คนนี้ยิ่งยงก๊อปปี้
มาแต่ไหนเนี่ย ใส่ยภูมิฟ้า
เจอคนไทยค่ะ
จื้อได้เนาะ สิไปใส่เนี่ยหลวงพระบางบอก โอ้ มา ไอ้นั่นพวกมันเมียเนี่ย
ไฮ มีคนมาว่าไฮเป็นเมียน้อยนะคนเนี้ย คนเนี้ย <laughs> คนเนี้ย คนเนี้ยว่าไฮเป็นเมียน้อย คนนี้ว่าไฮเป็นเมียน้อย
ออกดูคุยแซบโชว์ออกมานั่งดูด้วยเหรอ สนุกไหมฮะ
เขาใช้พาสปอร์ตบอ
น้องสายครับ
พี่หมู
เดี๋ยวเตรียมพาสปอร์ตด้วยนะครับ
เป็นไงคะ เป็นไงบ้าง
ค่ะ
เอาให้แน่สิทำให้มันกระปี้กระเป๋า
ยังซึมตึง
นี่เมื่อกี้เขาไม่ได้มองเห็นผมก่อนนะ
เอ็ดดี้เข้าไปเอ็ดดี้เข้าไป
เมื่อกี้เขาไม่ได้มองเห็นผมก่อนนะ
เอาแจกตัวก่อนแจก
เขาเห็นเมียผมก่อน
จริงเหรอ
ตัวก่อน แจกตัวก่อน
ใช่
อ๋อแปลว่า
แจกตัว
ไม่เขาไม่แน่ใจว่ายิ่งยงก๊อปปี้หรือ
เขาบอกจำเขาเอ๊ะ ใช่เมีย Yingyong
จริงเห
เปล่า
หรือเปล่า
รออ๋อ
เพราะเจอคุณ
อันนี้นะคะ
นั่น มั่นใจเลย
เราก็ต้องขอบคุณคุณเอ็ดดี้นะคะที่พาพวกเรามามีความสุขวันที่2แล้วนะคะที่ดูแลเราได้อย่างดีมากๆอาหารการกินอร่อยแล้วก็โรงแรมดีมากใช่ไหมคุณ
ครับใจ
Yingyong
เป็นไงครับ
ครับ
อันนี้นะคะเดี๋ยวต้องให้คุณเอ็ดดี้พิสูจน์ต่อไปที่จะพาเราไปลุยหลวงพระบางนะคะอ้าวไปพวกเราลุยหลวงพระบ
อิลีครับพี่น้องครับ ม่วนหลายครับ
เขาเรียกปี้ใช่ไหม
าง
ปี้ใช่ไหม ปี้
เดี๋ยวก่อนครับแป๊บนึงที่นี่ผมย้ายให้เป็นพิธี
อันนี้พวกเขาก็เข้าไปกันแล้วนะคะ ที่จะขึ้นรถไฟ ไปหลวงพระบาง ครั้งแรกนะคะ
หลวงพระบางแล้วครับ เนี่ยเราลงไฟรถไฟแล้ว หอดหลวงพระบางหอดหลวงพระบางแล้ว
เป็นไงครับ คุณสปีกไทยไม่ได้เลยฮะ
ก็เราได้ซื้อครับของเราได้อย่างเดียวครับตัวต้องเราไทย จะไปเข้าในเมืองหลวงพระบางครับตอนนี้อยู่ที่สถานีหลวงพระบางครับ
สว่าง
รถตู้น่าจะอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวกำลังโทรหาอยู่ วิวก็สวยนะ
เขาอ่ะ
วิวสวยมาก
เขาทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่เรานะเขาทั้งนั้นเลย
เขาทั้งนั้นเลย
แกรู้สึกสาแบบแกทำเราจะทำยังไงคือ
นี่ ตุ้มนาราชครับที่หลวงพระบางครับเราไปไหว้พระขอพรแล้วก็ขอเลขเด็ด เอ็ดดี้ครับทำไมต้องท่านต้องสร้าง วัดแตงโมผาครึ่งตรงนี้
อ๋อเพราะว่าทำไมเพิ่นจึงสร้างเนาะเพราะว่ามันมีของมีค่าอยู่ที่นี่เนาะและเพราะฉะนั้นเพิ่นจึงสร้างตัวไม้นี่ครอบตัวเก่า
โอ้
เนาะเพราะว่าทำไมจึงสร้างตัวไม้ขึ้นมาเพราะว่าในสมัยก่อนนะจีนห่อ เข้ามาปล้นระดม เนาะแล้วเผาทำลาย
คนสะดมอ๋อ
แล้วเผาทำลายธาตุตัวเก่า
โอ
เนาะ
้
เพราะฉะนั้นเห็นบอกเวลาเพิ่นเฮ็ดตัวใหม่ขึ้นมาแน่นหนาแล้ว
อืม
จึงสามารถโจรต่างๆบ่สามารถปล้นระดมไป
โอเคโอ้สาธุครับ ไปไหว้พระตรงนี้ใช่ไหมเข้าไปข้างใน ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้นะครับใบละ 20,000
ครับผม
20,000 20,000 กีบครับ
ถึง40 บาท
40 บาทครับ
20,000 กีบมันเท่ากันได้ที่ด้วยไหม
ได้ครับ
โอเคครับมา
จะเข้าไปไหว้พระนะครับ
20,000 พระองค์ใหญ่ครับ
ขอพรครับ
สีทอง
ถือว่าสวยเราซื้อไปสิซื้อไป20,000
อุ้ยสวยมาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะพุทธังปิทัง พุทธวะเรหิปัตเตเจติเย คะ เจเร สา สิตังสิรสานะมังอะหะวันตังสัมปทา สาธุสาธุ ท่านผู้ชมครับตอนนี้มาถึงที่น้ำตกตาดกวงศรีนะครับ สูงจากแม่น้ำขึ้นไปบนเนี่ย150 เมตรนะครับ แล้วก็เดินทางมาจากหลวงพระบางในประมาณ 30-45 นาทีครับ
เอ็ดดี้ใช่ไหมพูดถูกไหม
คุณเอ็ดดี้ถูกไหมเอ็ดดี้นะ
ถูกครับถูกครับ ที่ Yingyong ถูกเป๊ะเลยเพราะว่าคน Yingyong ถึงจะโมงานนี่ศึกษาอะไร
ศึกษามาอย่างดีนะคะ
ตรงนี้ว่าสวยก็ไอ้แบบน้ำตกแต่น้ำทางนี้นะครับมันจะเป็นน้ำสไลด์นะครับเนี่ย ฮะ
น้ำสไลด์ด้วย
เนี่ยฮะดูดิ สไลด์เป็นชั้นๆไปนะครับเป็น step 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 ไปนะครับ ตาดกวงศรีนะครับอยู่หลวงพระบางครับพวกเรามากันแบบอยากมามีความสุขครับนะฮะ เดินทางจากหลวงพระบางก็ไม่นานมาก ประมาณ45 โลความเป็นธรรมชาติยังอยู่นะครับ ใช่ครับสปป.ลาวเนี่ยเขาจะมีความเป็นธรรมชาติเยอะมากครับ โดยเฉพาะพื้นที่ทุกพื้นที่เนี่ยจะมีต้นไม้ ร่มเย็นครับร่มเย็นครับที่นี่นะครับ
มีทั้งชาวต่างชาติ
นี่ขนาดมังคุดเขายังมาเลยครับฝรั่งครับฝรั่งครับ
ใส่ในย่ามใส่ในย่ามตังใส่ย่าม
ถ้าจะได้ไม่
ใส่ตังในย่าม
ขอภาพนิ่งขอภาพนิ่งภาพนิ่ง ขอภาพหน่อยไปแล้วตั้งกล้องมาเนี่ย
ภาพนิ่งให้เราสองคน
ถ่ายพี่ Yingyong หน่อยพี่ Yingyong ถ่ายพี่
ถ่าย
ถ่ายยังยัง
รอช้ารอช้าเลย
อุ้ยน่ารัก
บักเขียไปซื้อแล้ว วันนี้นะคะเรามีเสี่ยมาเลี้ยงเรา นะคะ เสี่ยเราเอาเสี่ยมาเลี้ยงนะคะ พูดง่าย ๆว่า เออพอแล้วพอแล้วนี่นะคะ ก็เอาเสี่ยมายำอ่ะ พูดง่าย ๆ นี่นะคะ เสี่ยมายำ
ระวังคุณ
ระวัง
เกือบไม่ได้เป็น Yingyong นะครับ
โอ้
โอ้ลงมาเรือแล้วครับ
อุ้ย เรามาจากคนล่ะ
โอ้ยก็6 คนนี่แหละแต่ว่าเรือลำนี้ใส่ได้50 คน
ฮะ แล้วไง
คือใหญ่แท้
อ้าว
VIP
มา
โอเค นี่นะคะเขาเป็นไกด์ที่ใจถึงใจป้ำมาก ๆ เลยนะคะ เขาต้องการให้เราเป็นส่วนตัวเขาก็เอาเรือ ค้าเรือหาดมาค่ะ
ใหญ่ด้วยนี่
โอ้ใหญ่แต่ จริงๆแล้วเขาต้องรับได้ 50 คนนะคะ แต่
พี่สาวพี่สาว
สบายเลยนะคะ
สบายดี
สบายดีค่ะ
สบายดี
มา
โอ้โห ส่วนตัวจริง ๆ เลยค่ะ
เราจะ
แต่เราจะมีกันแค่ 6 คนนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ มาเลยครับ
เลยครับ
ตามเรามาเลยครับ
นี่นะคะภายในเรือ
นั่งเป็น50 คนนะครับ
เราไม่สนนะคะ
เป็นไม้
เขาเรียกว่า
อย่างดีนะครับ
อย่างดีครับ
และที่นั่งเบาะนั่งแบบที่กินอาหารอย่างดี อันนี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับ ยังไปต่อ
ยังไปต่ออีกนะ
โอ้เป็นบ้านเขาเลยอ่ะ
เป็นบาร์นะครับ
อันนี้เป็นบาร์
เป็นบาร์เป็น อันนี้
ห้องนอนครับ
นี่ห้องนอน
อุ้ยมีห้องนอนด้วย
ห้
ห้องของเขาใช่ไหม ห้องน้
แล้ว
ไป
ข้างหลังนี่จะเป็นห้องครัวครับ
ไปดูข้างหลัง
ไปข้างหลังเลย
จะมีห้องนอนการห้องนอนเขาอะนะ
นี่ห้องนอนเจ้าของ
ำเขาก็จะกินนอนอยู่ในเรือนะคะ
เพราะว่าที่ห้องครัวอยู่นี่อยู่พี่
อันนี้ห้องครัวสบายดี
ห้องครัวอยู่นี่
สบายดี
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 แม่ครัวนะครับแม่ครัว แม่ครัวอยู่นี่นะครับอ้าวใส่นี้ยังแน่
มีกระทะมีกระทะมี
โอ้ย
ครัวไม่ได้ครัว
โอเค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  ครับมีห้องครัวด้วย
อ๋อนะคะนี่ห้องครัว ที่เตรียมทำกับข้าว
อันนี้ห้องครัวนะครับมีกับข้าวเป็นอาหารเป็น
ไม่มี วันนี้เราพามาเที่ยววัดเชียงทองนะคะ นู่น
เชิญครับเชิญ
สองหนุ่มสองมุมอยู่นู่น วัดเชียงทอง
แก่แล้วก็สวยมาก
วันนี้
นี่ครับวัดเชียง
เป็นวันที่ 4ของพวกเรานะคะ
วันที่2
วัดเชียงทอง
ใช่
ทำไม คำว่าวัดเชียงทอง
เป็นวัดเก่าแก่มาก
เป็นวัดเก่าแก่มากนะคะ สวยมากๆเลย
สถาปัตยกรรมของ ลาวเลยนะเนี่ย
สวยมากนะคะ
พุทธรูป คาถาพระเจ้าทองสุข
ชื่อว่า
พระเจ้าทองสุข
ภายในอุโบสถจะเป็นพระเจ้าทองสุขนะคะ สวยมากมาย จะเป็นทองเหลืองอร่ามเลยนะคะ
ปูเชมิเอตัสสานุภาเวนะสัพพทา สิกิตาสุขิตโนสุขิ
เชียงทอง
เชียงทองนะครับ
วัดเชียงทองนี่ก็คือวัดแรกเป็นวัดสำคัญของพุทธศาสนาของชาวเมืองหลวงพระบางครับ
อืม
อ๋อ
สร้างตั้งขึ้นโดยพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช และเพิ่นก็หลังจากเพิ่นไปปกครองเมืองเชียงใหม่เนาะหลังจาก พ่อเพิ่นเสียแล้วก็เพิ่นชาวเมืองหลวงพระบางนี้เพิ่นก็ได้ เชิญแล้วก็กราบไหว้พระเจ้าไชยเชษฐานี้ให้มาเป็นกษัตริย์ที่ประจำเมืองหลวงพระบาง ในปี 1558 หลังจากนั้นมา 1560 เพิ่นก็ได้ย้ายตัวเมืองหลวงพระบางเวียงจันทน์ณปัจจุบันนี้ ลงไปที่เวียงจันทน์ ไป
เป็นเมืองหลวง
ตั้งถิ่นฐาน ไปเป็นเมืองหลวงอยู่ที่นั่น
ที่นั่นอ๋อ
ทำไมจึงไป ตั้งอยู่เมืองหลวงที่นั่นอันที่หนึ่งในสมัยก่อนนะทหารพม่าเป็นทหารที่แข็งแกร่งที่สุด
อ๋อ
ในปัตตภีอาณาจักรล้านช้างและล้านนานี้เนาะ และอันที่สองก็คือ หลวงพระบางนี่ก็เป็นภูเขาเนาะ
ภูเขาเยอะ
70% เนาะเพราะฉะนั้นพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชเพิ่นก็เห็นความสำคัญทั้งสองด้านนี้
อืม
เพิ่นจึง ย้ายตัวเมืองไปเพื่อทำการเกษตรการปลูกฝังให้ประชาชนทำมาหากินได้
มีกินมีใช้
แล้วโบสถ์นี้มันเป็นยังไงนะ
อันนี้
โบสถ์นี้ก็คือเป็นโบสถ์ที่ว่า เพิ่น
เข้าไปได้ไหม
เข้าได้แต่ว่าเพิ่นประจำ เวลาพระแก้วมรกตในสมัยก่อนนะเพิ่น
โอ
อ๋อโบสถ์นี้ใช่ไหม
เอาประดิษฐานที่นี่แล้วก็ล็อกกุญแจไว้ที่นี่ครับ
โอ
โอ้
และเวลาฮอดยามสงกรานต์เพิ่นก็เอาพระแก้วมรกตหรือว่าเอา
้
พระต่างๆที่ว่า
มาเก็บไว้ดิ
มาเก็บที่ตามโบสถ์เล็กๆอันนี้ครับ
โอ้ แล้วโบสถ์ใหญ่ๆทำไมทรงก็เหมือนล้านนา
อ๋อเพราะว่า พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชเพิ่นไปปกครองที่เชียงใหม่เพิ่นก็เลยเอา อาณาจักร ล้านนากับล้านช้างประสานกัน
วัฒนธรรม
มารวมกัน
เพราะว่า
ภายในโบสถ์หลังเล็กนี่นะคะ สวยมาก
เพิ่นก็เนาะ สร้างวัดเนาะล้านนาล้านช้างเป็นอย่างเมืองฟ้านะเป็นอย่างเพิ่นจึง
จะมีพระองค์เล็กๆเล็กๆเล็กๆมากมายเลยนะคะ
อือหือ
ที่จะอยู่ในโบสถ์หลังนี้รอบเลยนะคะ
มีคนเก็บไว้ด้วย
นี่ดูได้เลย นะคะ เนี่ยค่ะ
ตามโบราณ
เนี่ย ในโบสถ์หลังเล็กนะคะ
นักสัตว์
สวยมากๆเลยค่ะ วัดเชียงทอง
อืม
ตรงไหนก็ได้ออก ตัวนี้เขาเอิ้นว่าต้นโพหรือว่า
อันนี้นะคะ ไฮไลท์เขาสวยมากๆเลยนะคะ
ตามพุทธศาสนาเพิ่นเอิ้นว่าต้นแห่งความต้นแห่งสวรรค์เนาะ
โอ้
ทำไมต้นแห่งสวรรค์เห็นไหมมีคนมีนกที่ว่ามาอาศัยอยู่ก้องร่มต้นไม้นี่ครับ
ป้า ส่องดูอะไรอ่ะในนั้นมีอะไร อ๋อ
เพิ่นลงเพิ่นล็อกไว้เพิ่นบ่ให้เบิ่ง
เหรอโอ้โหสามชั้นเลย
มีแต่งานสำคัญ
อ๋อมีงานสำคัญอ่ะส่องถ่ายมูถ่ายมูคุณที่ เสือขาเนี่ยปีเกิดคุณกันอ่ะ
เนี่ยขายแล้วไง
ถ่ายเต็มเด็ด มา
วันนี้เราอยู่ที่เวียงจันทร์แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไปขึ้นไปไหว้หอพระแก้วนะครับ
หอพระแก้ว
ซึ่งอยู่ข้างบนโน้นนะครับ ตามมานะครับ
ครับ เป็นหอพระแก้ว เชิญเลยครับ
อันนี้เราเข้ามาในหอ
เครื่องบันทึกที่ดีที่สุด
พระแก้วแล้วนะคะ
ห้ามถ่ายรูป
อ๋อห้ามถ่ายรูป
บันทึกไว้ในใจ
เข้ามาไม่ได้นะคะ ห้ามถ่ายรูป
อันนี้ก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ครับ ก่อสร้างขึ้นในปี 804 โดยพระ รูป 5 องค์ที่เดินทางมาจากศึกษาพระธรรมที่ประเทศอินเดียหลังจากเดินเท้ามาระยะหนึ่งแล้วมาพักแรมที่นี่ และตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็ปรึกษาหารือในพระ5 องค์ เขาก็เลยว่าโอเคเราจะเอา อัฐิของพระพุทธเจ้าสร้างตรงนี้ล่ะ
บรรจุไว้นี่
บรรจุไว้ที่นี่ แล้วก็ต่อมา ยุคของพระเจ้าไสยเชษฐาธิราชในปี 1560 เพิ่นจึงได้สร้างพระธาตุใหญ่นี่กวมพระธาตุเก่า
คือครอบพระธาตุองค์เล็กองค์เล็ก
ครับ ครับผม
อ๋อพระธาตุองค์เก่า
นะ หลังจากนั้นมาพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชเพิ่นจึงได้ปรับ ปัวแปลงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองในยุคของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช